เอาเรามาต่อกันกับ Skyrim Part ที่สองนะครับ หลังจากรอบที่แล้วเราเข้ามาใน Helgan Keep ได้นะ
Get
Helgan Keep คือที่นี่นี่เอง ก็ต้องหนีออกจากเมือง Helgen ครับ
Looks like we're the only ones who made it. That thing was a dragon,
พูดอะไร กูไม่ได้แปลอีกแล้วโอ้
no doubt. Just like the children's stories and the legends. The harbingers of the end times.
ผมจะพูดเกี่ยวกับตำนานมังกรครับ อย่างที่บอกครับผมจะพยายาม
We better get moving.
เล่นเล่นของกูคือแปลได้
Come here.
ไม่ได้ต้องขออภัยด้วยครับ
I'll see if I can open
คืออาจจะไม่ได้เน้นเนื้อเรื่องเท่าไหร่ เกมมันมีเนื้อเรื่องนะจริงๆลองไปถ้าสมมุติอยากเสพเนื้อเรื่องลองไป
Come on.
หาของคนอื่นดูได้เลยครับ
Path is free.
อันนี้มันพูดว่าอะไรนะ
There you go.
อะ
May as well take Gundar's gear.
เราได้อะไร มา
He won't be needing
มันรู้สึกตัวหนักขึ้นหรือเปล่าครับ
more.
แมว เป็นแมวครับ น่ารักชิบหาย
Armor on.
เราต้อง loot body ฮะ กด take all แม่งเลย โอ้โอ้จะ
All right. Get that armor on and give that axe a
นี่ ลอย
I'm going to see if I can find something else.
เจ้าจงลอยด้วยพลังแห่งคาจิ
Ah, this one.
ใส่เทมยังไงแล้วอ่ะ ผมจำไม่ได้ว่ะ นี่ไง นี่ต้องเท่ดิวะ
On. Let's see about that gate.
มาว้า
Damn. No way to open this from our side.
แย่เลยนะ เปิดไม่ได้เลยเนี่ย เฮ้ย มีคนมา
Imperials, take cover.
Take cover Imperial มาครับ ก็คือกลุ่มเมื่อกี้นั่นเองที่แยกกับเราไป ถ้าเราไปจอย Imperial เราก็ต้องมาแล้วก็มาเจอสองคนนี้ครับ Hello เพื่อนรักจะไฟเพื่อนรักก็บอกนะ เอาจุดแม่ยังยังไม่มาอีกเหรอ มันไม่มันไม่ไม่ไม่มันไม่เข้ามา ฮัลโหล กูต้องออกไปไหมเนี่ย มึงทำอะไรกันอยู่วะฮะ อีเจมึงอะ เอ้า นิ่งเฉยฮะ
Stormcloaks, get them! Take us alive!
อ่า บวกกันสักทีครับ คุณผู้ชมฟันไม่โดนในหนึ่งช็อต อ้าว ฟันไม่โดน โดนลม เดี๋ยวก่อนนะ เอนะปึ๊บอ่ะ stamina low โอเคครับ รู้ครับ สู้กันเลย สู้กันเลย เอาจะจะโอ้โห เฮ้อ come on bitch เออเอออย่า พวกกูมาแล้วนะ พวกกูมาแล้วนะ พวกมาแล้ว เข้าใจไหมเออเออเออ
Spear
เออ
key.
กูโขกให้แตกเลย นี่ทำไมมาตายไกลจังเจ๊ นี่ Helghan Key ครับ เก็บไปฮะ เก็บแม่งให้ครบชุดอะครับ หน้านี้ หน้านี้อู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 ้นี่มันเอามาดูหน่อยสิ อู้ มึงยกด้วยมือไหนวะ
See if you can unlock that door.
ตาย โหดนะเราน่ะ อีดอกเมื่อกี้เข้มจังเลยไอสัตว์เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน ควรเอามีดไปไหม ไม่ต้องหรอก เออ อืม ควรจะใส่ของ Imperial มากกว่าครับเพราะว่าเดฟค่อนข้างจะเยอะกว่ามากเลยนะฮะ แต่เป็นเกราะหนักนั่นเอง ก็จะจะถึกขึ้นครับดูดูแข็งแกร่งอ่ะเป็นแมวน้อยอ่ะเอาใจปะ สัตว์แล้วมึงเป็นอะไรเนี่ยมึงเป็นอะไรมึงเป็นอะไรมึงมึงตอบกูก่อน
Just
อ๋อ
keep
แค่แค่ลำไท
unlock that door and let's get out of
เก๊กเนี่ยโอเคฮะ โอเค
That's it.
กระหล่ำปีกู
Come on,
เก็บ
let's get out of here before the dragon brings the whole tower down on our heads.
เอ่อมีมีอะไรบ้างวะ กูไม่ได้สนใจว่ามึงพูดอะไรเลยกูหาของเก็บเนี่ยเอาเก็บถังมาด้วยครับ Hello guys ลงไปฮะจะเจออะไร ก็หลักๆก็เราก็ต้องหลบหนีจากเฮลแกนนั่นเองครับ โอ้โห โอ้ยสัตว์เอ้ยมันเป็นอะไรวะไอ้ชาย
Damn, that dragon doesn't give up easy.
โอ้ ไอ้มังกรเฮียนี่มันไม่ยอมให้เราไปได้ง่ายๆเลยนี่สิ
Dragon's burning everything to the ground.
มันไปทางอื่นครับไม่เห็นทางออกก็กลับไปออกทางเข้าเอาติ่งเคโอติกก็มาไงวันนี้ อ้าวอ้าวมึงสู้กันอีกแล้วเหรออึ๊บ อื้อไอ้เฮียแก อึ๊บอึ๊บอื้อฟันหลังขาดเลยเนี่ย <laughs> นี่ อะไร
See if you can find any...
ไม่มีอาวุธขวานให้เราเลยอยากเล่นขวานไงมันดุดันนะผมว่า แต่มีดนี่ถ้าสมมติย่องไป stealth ด้านหลังได้นี่แรงมากครับผมเคยเล่นเล่น save หนึ่งแบบ ตอนนั้นผมอัพ stealth เต็มเลยนะแล้วก็มีดเล่น stab เอา backstab เอามีดไปด้วยสักเล่มแล้วกัน กูเก็บดาบมาทำเหี้ยอะไรเนี่ยโอ้ โดวายนะ มีอะไรให้โดอีกนะเพื่อนไปไหนแล้วไม่รู้นะโดของก่อนนะ อันนั้นนั้นนั้นนะ ไม่มีเหี้ยอะไรเลยอะเซ็งหน่อยสัก นี่เก็บหมดครับยาเยอะเหี้ยอะไรของกูทั้งหมดแล้ว ไม่มีป้ายเจ้าของติดไว้คือของกูหมดครับ ฮัลโหล โอ้มีบันไดให้ทำเหี้ยอะไรเนี่ย จ้าเอกระต่ายกระต่าย ว่าไงเพื่อนรอนานไหม
Done. Let's get moving.
เสร็จแล้วเหรอไปไปกันต่อเลยผมแม่งยืนรอกูเกรงใจเลยเนี่ยฮัลโหล วัด มองหน้าหาพี่มึงคงแบบตำหนิกูอยู่ในใจตลอดอู้นั่นมันนักเวท
Hear that?
สู้กันเฉยฮะ กูต้องตีใครวะ แล้วมึงมีธนูด้วยเฮี้ยโกงไอสัตว์กูต้องฆ่าใครเนี่ย กูไม่สู้แล้วกัน กูต้องสู้ใครมึงบอกกูดิ ไม่บอกเอากูฟันมั่วนะ ไม่บอกฟันมั่วเลยจังหวะนี้กูต้องฟันใครไม่รู้โอเค ยังดีที่แยกสีชุดถูกครับ
No, I haven't seen
ธนูเอามาก่อน
since the dragon showed up.
จริงๆนี่ ไม่อยากจะแก้ผ้าเลยคือมึงผู้ชายหรือผู้หญิงกูถามก่อน
Looks like there's something in this cage.
ดูหน้าก่อน
Ah.
เฮียคอเหี่ยวอย่างงี้ผู้ชาย แน่นอนสัตว์ลา
See if you can get it open with some picks.
ก่อยนะ เราได้ lockpick ครับ
Need that gold once we get out.
lockpick นี่เอาไว้ใช้ เอ่อใช้ปลดล็อกประตูอย่างนี้แหละ อ้าวได้เฉยเลยไอสัตว์ Hello guys
Grab anything useful and let's go.
ได้เวทมนต์มาด้วยครับ โอ้มีเงินด้วยนะกูโดหมดอะไอสัตว์เอ้ยแล้วกูฟันมันทำไมวะ โอเค ห้องนี้มีอะไรไหมไม่มีครับไม่ต้องไปพลิกล็อกให้เสียเวลา อืมขอหาของก่อนฮะ นี่มีโล่ด้วยอ่าถ้าจะเล่นสายถึกสายชนนี่โล่นี่จำเป็นว่ากูขึ้นไป up skill ทำไมวะ โล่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 อยู่ไหนอะ อยู่แอปเปิล นี่ปะนี่เฮียเทสัตว์อะ Too much swagger หนังสือนี่เก็บไปไม่รู้ได้เฮียอะไรแต่ก็ต้องเก็บไว้ก่อนฮะอุ้ยโอ้โห นี่มัน เงียบเงียบเงียบ หนังสือผมเก็บหมดครับ โอเค ชอบงงปุ่มวิ่งว่ะนี่อะไร Book of Dragon Ball Dragon Ball นี่เก็บเจ็ดลูกนะครับนั่นก็ Dragon Ball ในสัตว์แต่คนละบอลนะ โห lockpick เต็มไปหมดเลยแกสุดยอดนะ ชอบไปกด shift shift แม่งย่องไอสัตว์ไม่ใช่วิ่ง เออนี่มีอะไรอ่ะแป๊บนึงขอเสือกหน่อยนะ เอ้าได้อีกแล้วไอ้เหี้ยแรกๆนี้ปลดล็อกโคตรง่ายเลยไอสัตว์แล้วมีเหี้ยอะไรให้กูล่ะไม่มีเลย ควายเอ้ยดักควายเหี้ย เฮ้ยนี้มีเงินว่ะอันนี้สมควรครับ เอาได้อีกแล้วโอ้ ไม่ซื้อหวยกูไม่ถูกอย่างงี้บ้างวะ โอ้ยี่สิบครับ ได้มายี่สิบ coin purse Hello let's go มันตัวอยากย่ายไอสัตว์อยากย่าย โดได้ด้วยนะเนี่ยคนที่อยู่เนี่ย ชิปเอาเหรียญจากผีนี่คือเหรียญในปากเปล่าวะ เมืองนอกเขาฝังศพเขาเขาเอาเหรียญยัดปากป่ะกูอยากรู้มาก แม่งเลงแล้วมันบอกมาเร็วๆหน่อยสิไม่รีบมึงทำไมหรอมีอะไรหรอกูไม่รีบไงสัตว์ฮะ นี่เนี่ยอ้าวอ้าวเอาชิบชิบชิบหายละขอโทษ ไม่นึกว่าจะ ตายง่ายนะ ไม่โหรเจ๋งๆนะ นะ อันนั้น Watch it What here What are you doing ฟันหลังมึงไงสัตว์ เฮ้ยแม่งเพิ่ม one hand ว่ะผมจะเล่นสายสายเนี่ยสาย stealth มันต้องเปลี่ยนอาวุธว่ะ นี้ผมผมก็พอรู้บ้างนะกับเกมเนี้ยต้องต้องเป็นมีดครับต้องเป็นมีด เอาเช็ดหายแล้วมึงสู้กันอีกแล้วโอ้ ฟันหลังเพื่อนตัวเอง ฟันหลังเพื่อนตัวเอง ธนูอยู่ไหนเอาธนูมาสิ นี่ ได้เวลาครับ เราตั้งตั้งเลขยังไงแล้วนะ เอ่อ เอ่อ favorite นี่โอเค favorite โอเค แล้วมึงใจเย็นดิเอมึงโอ้โหมึงง้างมาอย่างงี้มึงเอาใช่ไหม มึงมึงตอบดิโอ้โหแล้วมึงยิงกันอย่างงี้มึงใช้ดาบฟันไหมลูก เออนะครับ เอาไม่โดนฮะฝึกความแม่นแป๊บนะ โดนครับอันนี้โดนฮะ โอ้โหโดนอีกแล้วฮะ แล้วหลบหาพี่ Son of the bitch ผมต้องตั้งอาวุธอื่นๆไว้ด้วยครับ Iron Dagger แล้วก็ War Axe โอเค หนึ่ง สองสามโอเคตั้งเป็นแล้วมา Come on bitch สัตว์ โอ้ยไม่น่าเข้าวงในเลยพี่ขอโทษไอ้เหี้ยนี่ธนูปักหน้าอยู่มึงไม่เจ็บอ่ะเพื่อน มึง เออ โคตรเท่เลย ไงล่ะโอ้ดูท่าตายเขาสิ สังเกตที่ท่าตายก่อนฮะจังหวะนี้ท่าตายนี้จัดว่า เป็นท่าที่ค่อนข้างยาก นะครับแถวบ้านเรียกสะพานโค้งนั่นเอง ถือว่าดีครับถือว่าดีตายได้สวยครับ อีกคนนึงไปไหนอ่ะ ตายตรงไหนวะ ลูกนูมึงอ่ะกูเอาหมดอ่ะ นะ ข้างล่างมีอะไรให้เก็บไหมครับ น่าจะไม่มี แล้วเดี๋ยวศพคนแรกเรายังไม่ได้สำรวจเลยว่ามีอะไรบ้าง วิ่งไปดูสิไอ้หนู Hello guys ลูกธนูนายน่ะฉันไม่ไม่มีลูกหนูด้วยไอ้เหี้ยอะไรประโยชน์สัตว์ โอ้ ขยะจริงๆว่ามึงเนี่ยฮัลโหลไม่มีเลยเหรอครับ มึงเกิดมาทำไมวะมึงไม่มีลูกธนูเนี่ยไอสัตว์เอ้ย ฮัลโหลฮัลโหลวิ่งจนหมดแรงแล้วไอ้เหี้ย
Looks like the way out's up. Let's see where this goes.
ครับไปดิสัตว์นี่อะไรอ่ะ โอ้ use lever ตึง ไม่มีเสียงตุงปังเลยเซ็งว่ะ มาดิมึงอ่ะโอ้ยเหี้ยช้า What อ้าว
No going back that way now.
เรากลับไปไม่ได้แล้วนะเออไม่กลับก็ไม่กลับวะ
The rest of them will have to find another way out.
อ้าว ฮัลโหลแล้วกูลงมาทำไมวะเนี่ยอะไรเหี้ยแล้วขึ้นไม่ได้ อ้าวไอสัตว์ อ๋อเป็นทางตรงนี้ครับ เป็นทางที่เดี๋ยวเราก็เดินมาอยู่ดีนะ ใช่ป่าวะใช่ดิต้องใช่ดิ เฮ้ยพี่มึงอะไปไหนน่ะ มึงไปตรงไหมวะ
Let's go.
ไม่ไป เหี้ยหาของก่อนสัตว์รีบเหรอ โอ้ติดเหี้ยอะไรเนี่ยโอ้
Follow me.
Follow me no ไม่ไปมีอะไรไหมสัตว์มึงเดินไปเลยคนเดียวกูเดินเองได้นะ อันนั้นนั้นนั้นนะรูนี้รอดได้ไหมครับ ปึ๊บ ไม่ได้ครับลาก่อยนะ ลาก่อยนะ
This way, come on.
อ้าวเฮีย นี่มันกรงเล็บ ไปครับพี่ไปครับผม พี่ครับรอด้วยครับ
Be careful.
ครับ careful
What are you doing?
What are you doing ขอโทษครับมองหน้าพี่มึงเหรอ
What are you doing?
ฟันหลังมึงไงสัตว์ถามอะไรโง่ๆเฮีย
Doesn't go anywhere. Guess we'd better try this way.
โง่เฉยฮะ
Hey, be careful.
Hey be careful no
What are you doing?
เอ้าฟันมึงไงถามอะไร เนี่ย
Watch it!
What shit what อะไรวะเนี่ยดูตรงมีดกูเนี่ยเลือดมึงเต็มเลยเนี่ย What shit โอ้โอ้ อ้าวแล้วโอ้โหพี่วิ่งออกไปซะเร็วเลยครับไอ้เฮีย อ่าเราต้อง stealth attack เท่านั้นนะไอ้เฮียนี่มึงรู้จักการ stealth ไหมอือหือ ขี้มึงเหรอ เฮียนี่ค้างเหรอ ค้างกูสอยกลางอากาศ
Hate those damn beetles.
Too many eyes, no?
มันมีตาหลายตามากเลยนะมึงรู้ไหมรู้ครับรู้ตอนมึงบอกนี่แหละไอสัตว์ โอ๊ยโอ๊ยอะไรอะไร อะไรอ่ะ ไม่อยู่ดีตัวกูพุ่งไปวะ นี่กูตกใจมากเนี่ย อะไร สัตว์เอ้ย นี่มันคือรังไข่ครับ ข้างบนต้องมีอะไรวะ ต้องมีหน่อยปะ มีไหมมีหน่อยไหมฮะมีหน่อยไหมไม่มีเลยเหรอ มีแต่ต้นเฟิร์นให้ป้ามึงเอามาแดกหรือไงไอสัตว์นะ เซ็งว่ะโอ้ เพื่อนรักกูไปไหนแล้วเนี่ยฮัลโหลเพื่อนรัก มึงรีบเหรอมึงรีบเหรอมึงตอบดิมึงตอบหน่อยดิมึงตอบกูดิ
Careful!
แค่ฟูควยเลยฮะ สัตว์เอ้ย อืมฟันจนมึงตายอ่ะไอ้เหี้ย
I'm on your side!
นี่มีอะไรครับผมชอบเผลอไปกดเป็นเดินว่ะเซ็ง เดี๋ยวต้องตั้งปุ่มใหม่ละ อ้าวเตะกระเด็นเฉยขอโทษจะมา search นะ
Hold up!
โอ้โอ
There's a bear just ahead.
เห็นหมีไหม เห็นครับ
See her?
เห็นครับ
Rather not tangle with her right now.
เห็น ครับ เห็นครับ
Let's try to sneak by.
นี่เห็นไหม sneaky increase ครับ
Nice and slow. And watch where you step.
ยี่สิบ เจ็ดเฉยฮะ
Or if you're feeling lucky, you can take this bow.
ฟัน ฟัน อีกครับ
Might take her by surprise.
ยี่สิบแปดแล้วฮะ
Go ahead.
Lvlup ด้วย
I'll follow your lead.
โอ้ ไม่ธรรมดาครับการฟันหลังเพื่อนครับ ยี่สิบเก้าแล้วครับโอ้โห เดี๋ยวกันนะต้องเว้นช่วงหน่อยครับเดี๋ยวมันโกรธเรา
What are you doing?
Doing ฟันหลังมึงไงเพื่อน นะ
What are you doing?
เออทำไมอ่ะมีอะไรปะล่ะฮะ กู save ก่อนได้ไหมเนี่ย save ในจุดนี้ก่อนครับ ต้อง save ครับเพื่อเดี๋ยวมันโกรธกูกูจะได้โหลด save กลับมา
What are you doing?
เราต้อง up level ก่อนใช่ไหม level up ครับเอาเป็น stamina แล้วกัน เอ้ยหรือ health ดีกว่ากัน health ก่อน point increase หนึ่งยังไม่ up จ้า careful What are you doing นี่ปั๊ม sneak ได้สบายเลยเอา level up อีกแล้วเอากูปั๊มอีกไอ้เหี้ยเอาอีก เอาอีกครับปั๊มได้ปั๊มเลยครับการฟันหลังเพื่อนเป็นเรื่องที่ดี What shit what the fucking shit man What are you saying ครับว่าไงหรอ มีอะไรหรอฮะ ด่ากูเข้าไป ไม่แคร์กูจะฟันต่อด้วยเฮีย มึงมึงเป็นอะไรอ่ะมึงมึงพูดอะไรอ่ะกูถามเนี่ยกูถามดิ กูถามดิกู up level เนี่ยอือหือ stamina ก็มาครับจังหวะนี้มึงมึงเป็นอะไรมึงมึงกูตอบถามให้ตอบไม่ไม่ตอบกู ยังไม่ตอบอีกสามเจ็ดแล้วนะ มันปั๊มได้ถึงเมื่อไหร่วะเดี๋ยวนะ Sneak ของผมไอ้เฮียไม่ได้จะเข้าอันนี้ Sneak มันเลื่อนยังไงวะ อ้าวเฮียเลื่อนไม่เป็นนี่กูเอ้าไอสัตว์เดี๋ยวเดี๋ยว อ๋อ คลิกเอานะครับ Sneak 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 นี่ ไหนดูดิ ไปถึงไหน สามสิบ ห้าสิบ ได้ถึงห้าสิบ เจ็ดสิบ ร้อย โอเค เดี๋ยวเราดูก่อนว่าเราต้องการ skill อะไรฮะ Muffle Movement Deadly Aim เอาสี่สิบ สี่สิบอ๋อ อันนี้ โอ้โห ถ้าใช้มีดแทงหลังนี่ห้าสิบเท่าครับ เอ้ยสิบห้าเท่าไอ้เหี้ยห้าสิบเท่านี่เกินไปละ สี่สิบ โอเค หลักๆ เอาห้าสิบก่อน ถ้าปั๊มได้นะ เอากู save อีกรอบ save เรื่อยๆนะ save เรื่อยๆนั่นนั่นนะ นะ ฉันเป็นพวกแกนะ ฟันหลังฉันหาพี่มึงเหรอ ไอ้เหี้ยนี่ขยับจนกูฟันไม่ได้ละ กูดันเข้าไปให้หมีแดกเลยไอ้สัตว์เอ้ย Careful Watch out bitch แล้วไงเหรอ ก็ดูหลังมึงอยู่เนี่ยฮะ นะ ดูอยู่นะ ดูอยู่ไง รู้หรือยัง สี่สิบเอ็ดแล้วครับ คุณผู้ชมครับ โอ้กูต้อง save อีก อยู่ในขั้นตอนการปั๊มนะครับ ขออภัยด้วยฮะ คือจริงๆมันเป็นวิธีปั๊มของสาย sneak นั่นเอง sneak เยอะๆก็เทพเลยครับ เดี๋ยวเท่านั้น mana เราไม่ใช้ครับ เพราะว่าเราไม่ได้ใช้เวทนะ Hey careful no I don't care ไอ้เหี้ยฟันไม่โดน โอ้ มึงขยับลงไปตรงน้ำเลยไหมกูถามเนี่ยฮะ กูถามเนี่ย ตอบดิ What are you doing? อืมเป็นพวกมึงนะ แล้วไงเหรอ กูจะปั๊มไง มึงเข้าใจอะไรยากวะฮะ หกเฉยฮะ เลเวลก็หกแล้วครับคุณผู้ชมครับ นี่ไม่ธรรมดาเลยครับ พูดจริงๆนะ
Watch it! What are you doing? What are you doing?
เฮ้ยมึงถามตลอดเลยทำอะไรก็ฟันหลังมึงเนี่ยไอสัตว์ โง่ชิบหายเฮียโอเคครับได้ตามเป้าแล้วครับ จังหวะนี้ก็ทำภารกิจต่อเลย เขาให้เรายิงหมีนั่นเอง ก่อนจะยิงหมีนี่เราต้อง ต้องอัพ อัพ sneak ครับ ไหนว่า sneak sneak อยู่ไหนอะ sneak เอ้ย sneak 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 อ๋อยังไงอยู่ด้านขวาเลยว้ายไอ้เหี้ยโง่ Hello guys ต้องอัพ stealth หนึ่งครับ ก็ไปที่ backstab ขึ้นมาที่ Deadly Aim ครับทำให้ธนูแรงขึ้นสามเท่านั่นเอง โอเคถือว่าฝั่งนี้ได้แล้ว เรามา Muffle Move จะทำให้เราไม่เหยียบจานครับ อันนี้เอาไว้ อ่าอันนี้ไว้กลิ้งครับ เอาไว้เคลื่อนที่เวลานั่งเร็วๆนั่นเอง โอเค skill สำคัญครบฮะ ได้เวลาครับ ปลิดชีพนุหมีนั่นเอง ฮัลโหล โอ้เจ็บไหมแก
Sneak is overrated.
ถึงกับยืนขึ้นเลยเหรอ โอ้โห นี่มัน อ่ะอ่ะอ้าว ไอสัตว์ มึงหลบอย่างนี้เลยเหรอ เกือบหล่อแล้วไอ้เหี้ยเอ้ยจังหวะเมื่อกี้แม่งเหี้ยว่ะ <laughs> มาเป็นซีนเลยครับ แล้วก็นั่งหลบกูไปเฉยไอ้เหี้ย ไง ให้กูปั๊มแล้วเป็นไง คุ้มปะล่ะ คุ้มดิเนี่ยกูยิงหมีสองนัดตายเนี่ย โอ้ยสัตว์ มึงทำไม่ได้หรอกอย่างกูอะนะ อ้าว ขอโทษครับ จะไม่นอกเส้นทางแล้วครับ เลิกหันมามองกูอย่างนี้ที โอเคไหม นี่เอาไว้กิ้งได้ครับ นี่คือผลดีครับที่อัพมา แล้วเราจะวิ่ง เอากูเตะกระดูกกระเด็นหมดเลย เราจะวิ่งค่อนข้างเร็วขึ้นมากครับ แล้วก็เบาด้วย เวลาแบบไป stealth ไป
That looks like the way out.
ไป ขโมยของชาวบ้านอะไรเงี้ยจะดีครับ
Knew we'd make it.
โอเค ได้เวลาออกจาก Helgan แล้วจ้า ออกตรงนี้ไปก็จะเป็นโลกภายนอกแล้วครับ to Skyrim นั่นเอง ออกมาเวลเจ็ดเลยสัตว์เทพชิบหายนะ อันนั้นนั่นนั่นนั่นนะ โอเค อยู่ในโลกกว้างแล้วครับจังหวะนี้ เวท รออะไรลูก โอ้โห มังกือมาอีกแล้วคุณผู้ชม มึงนั่งกูนั่งด้วยอ่ะ เดี๋ยวกูโดนคนเดียว โอเคครับ ก็สำหรับ part นี้ก็ ต้องขอสวัสดีลาไปก่อน
There he goes.
ก็ เป็น
Looks like he's gone for good this time.
trick เล็กๆครับ เผื่อใครที่เล่น Skyrim ยังไม่รู้นะครับว่า ปั๊มเลเวลแบบนี้ได้ด้วยครับ
No way to know if anyone else made it out alive.
โดย เฉพาะสาย stealth นั่นเอง sneaky sneak ไอสัตว์
This place is going to be swarming with Imperial soldiers.
สายเหี้ยอะไรวะ โอเคไปว่าช่างมันครับเดี๋ยวเจอกัน
Now,
part หน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีลาไปก่อนนะจ๊ะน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 ะไปแล้วไอเหี้ย bye
Sister Gerda runs the mill in Riverwood
ยิงกูยิงก่อนไปได้ไหมไอ สัตว์ฮะ
up the road.
คุยเข้าหน้าเลยเป็นไง
Sure she can help you out.
รู้สึกยังไงบ้างกูถามดิ
It's probably best if it's dead.
กูถาม ดิ การที่มีจมูกติดธนูติดระดับ
Luck.
การที่มี
I wouldn't have made it without your help.
ธนูติดจมูกมึงรู้สึกไงวะมึงตอบมึงไม่ตอบอ่ะมึงไม่ตอบ ยิงแขนอีกนัดหนึ่งเข้าตูดหรือเปล่าไม่รู้ โอเคครับไปแหละ บาย อ้าวหันมามองเลยขอโทษ ขอโทษไงนะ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 